ปัจจุบันอาชีวศึกษาได้รับความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะหน่วยงานการศึกษาด้านสายอาชีพ จุดสำคัญคือการผลิตคนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน อี อี ซี เพราะเป็นหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ จึงต้องมีการปรับหลักสูตรการศึกษา จึงส่งผลให้เกิดจุดเริ่มต้นของ อี อี ซี โมเดล สร้างคนให้ตรงกับงาน ซึ่งพัฒนามาจากสัตหีบโมเดล นั่นคือเลิกแนวความคิดผลิตคนที่จำนวน Supply Push แต่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะกำลังคนแบบตรงกับความต้องการ Demand Driven จึงเกิดคณะทำงาน อี อี ซี เอช ดี ซี หรือ อี อี ซี Human Development Center ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานขับเคลื่อนด้านการพัฒนาบุคลากร ผ่านความร่วมมือจากสถาบันการศึกษา ภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายหลักคือให้คนในพื้นที่ อี อี ซี มีทักษะดี มีงานทำ มีรายได้ดีนั่นเองครับ